ฝาน่ะมันเนี่ย
สวัสดีครับพ่อเรือนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้มีหยังมาฝากเนาะ
โอ้มีของดีมาฝากมาเบิ่งเอา
<laughs> เป็นยังไงเด็กได้ยินว่าไอ้เลขเขาบ่หนึ่งหาเก้า
เขาเขาตั้งสามตัว
เออ โอ้นะครับเป็นคำนวณของไอ้เลขสูตรปฐเพียรเนาะแต่ว่า
เที่ยวเขา
งวดนี้ได้ได้มาแล้วปะ
ได้มาแล้ว
เออได้มาแล้ว ที่นี่ได้พอ <laughs> ฮะ
เพิ่นว่าบ่มีผาด
แม่นวะบ่วิพาทเฮาก็ต้องลองเบิ่งคือจังกับแม่ปานนี่เนาะ
อืม
เออนะครับ
มา
มานั่งอยู่ร่วมกันนี่แหละครับผม
เขาว่ามั่นใจ
ฮะ
โดนๆจังมาที่หนึ่งคือเฮาไปขอสารใหม่ล่ะ
แมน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 เออส
เออโดนๆจังไปเขาเลย
สไตล์เดียวกับสารไหมเนาะแมน
สไตล์เดียวกันเออสไตล์เดียวกัน
ตัวเที่ยวนี้นี่สามตัวต้องมาแน่นอนเบิ่ง
มา
มาแน่นอน
ทรงแล้ว
แน่นอนมามา
แม่นปะมันใจจักเปอร์เซ็นต์อะ
มันใจว่ามันติดเต็มร้อยพุ่นแล้ว
ร้อยเล่นปะ
โอ้ย
โอ้นะครับ
คนนี้มันมันเข้าทุกงวดนะ
อืมนะครับเขาเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะพอเรือนนะ
เบิ่งไว้
แล้วแต่คนที่ชอบหรือว่าบ่ชอบกับวานไปเห็นปะ
เมื่อเท่านั้นล่ะคนเฮามัน
อืม
ตรงกับความฝันเจ้าบ่ตรงกับกอท่อรถเจ้าบ่
อืม
เป็นบ่ล่ะ
แม่นหรือแม่นเออเบิ่งเอาพิจารณาจารย์เอา
แมน อืม แมนอยู่ครับผม
โอ้เพิ่นบ่เว้าตอนนี้
เนาะ <laughs> พิจารณาเอาว่า
แม่น เออ
ว่าเฮาสิได้ยังไดแบบใดเนาะกับ
เอาคำสั้นๆ
เออก็หรือว่า
คันคำยาวไปบ่ได้
เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับเป็นความเชื่อ
โปรด โปรด
ส่วนบุคคลโปรด
วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับผมนะครับ ทางช่องนี้ก็ไม่ชี้แนะไม่แนะนำนะครับ ไม่สนับสนุนนะครับ หรือว่าไม่ส่งเสริมนะครับ ห้ามเล่นการพนันนะครับ อันนี้คือมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเนี่ยคือดูไปเป็นแนวทางนะครับผมเนาะมามาเบิ่งกันครับผมเอาอันนี้ข้างหลังก่อนดีไหมมาครับผม นี่ครับ อันนี้คือสูตรคำนวณนะครับ ของเลขอาจารย์เรือนนะครับ ผมเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าปิดปริศนามังนี้เด้ปริศนานี่ที่เพิ่นว่องไวนี่มุเจ้าสิเห็นตะเพิ่นว่าอ่าว่องไวเป็นเพิ่นเพิ่นว่องไวเป็นเลขหยังกับเบิ่งกับเรานะครับ อ่า แต่ว่าสิบ่เว้านะอ่าเอามาเบิ่งกันครับเทิงสองโตเทิงสามโตได้ละจากเลขคำนวณเพิ่นของอาจารย์เรือนนะครับอืมขอจะเลื่อนของซาซาเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดเห็นแบบใบก็ว่ากันไปหรือจะตรงใจทุกท่านบ่อ่า ตรงใจมุดเฒ่าฝันบ่หรือจะตรงใจหรือได้มาแต่ละ
ก่อท่อรถว่าก่อท่อเรือบ้าบ้าน
แมน เลขที่บ้านหรือว่าใดก็ว่าเนาะอืม
เรื่องที่เออว่าไปตรงกันกับ
ตรงกันบ่นะครับ อืมบ่แม่นว่าเลขหลายเด้เพิ่นได้มาจังสี่นะครับผมเนาะสูตรเพิ่นเพิ่นได้มาแบบนี้นะครับ อ่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านผู้ชมนี่เก้าเจ็ดห้านี่ก็สวยเลยท่านผู้ชมนะครับ อืมกับเลขอาจารย์เรือนนะครับ ผมเนาะอ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะผมขยายให้ดู
วันนี้เป็นที่เท่าไหร่
วันวันนี้ยี่ยี่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
อืมอ่าโอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับ เอาตามนี้นะพอนะอืมกับเลขคำนวณอาจารย์เรือน กับเลขแม่ปานทึ่งอ่าปูกำแพงเพชรนะน้องแม่ปานนะ
ปูกำแพงเพชร
แมนเอาเอาทั้งมีนะพอพอเรือน
เอาวันดี
แมนครับผมนะครับ มันใจไอ้จะจะเปอร์เซ็นต์ก่อน
ไปร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาไปแล้วล่ะเพราะว่ามัน
อ่ะ
มั่นใจมาทุกงวดแล้ว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
โปรด วิจารณญาณในการรับชม
เอาโอเคครับผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ
โชคดีครับ
โชคดีทุกท่าน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมโชคดีนะครับทุกท่านนะครับผมนะครับกับเลขคำนวณอาจารย์เลื่อนครับผมสวัสดีครับ